เดี๋ยวผมสิถามเบิ่ง
สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งตำเล่าอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะมื้อนี้ได้บ่หลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตำเล่ามื้อนี้ตำไทยออกแล้วเพิ่นบ่ค่อยลงแนวทางแหมพี่น้อง เอามาให้ดูให้ชมนะคะ พี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแคปหน้าจอเลยเด้อแนวทางของอันหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มราชเทวีนะคะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลย ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็จวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวมาได้ทั้งเหนือทั้งใต้แนวทางของ SKE เนาะ9กับ2มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะสูตร9 5กับ7สูตรใหม่9กับ2เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทญ้อเนาะบ่าวไทญ้อบอกว่ามื้อนี้เด่น7นะคะพี่น้องคะ C7X ลากว่ายาวไปเลยค่ะพี่น้องคะลากยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้เด่น3นะคะพี่น้องคะเด่น3รูด3เนาะจ้า30 31 32 34และ35 32 30 2 3 0เอาชื่อว่าจังสัน30สิมาตามเล่าอีกทีพี่น้องเอามากระจวดจ้าตามเพื่อนได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะเด่นหากับเก้าเนาะ53 56 58 59 90 91 92 91 96และ98นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นบ่มีซื้อเนาะเพิ่นบอกว่า29 20 93และ03เอา03ก็มากันไว้แล้วก็ดีเด้อพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามเล่าเด้อพี่น้องเด้อว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข้างวดนี้เพิ่นเน้น648 658เนาะจ้ะชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วเขาหา14เนาะงวดนี้เพิ่นเน้น648กับ5 658เนาะได้บ่หลายอาจารย์จบเท่าใดก็เท่านั้นนะเนาะพี่น้องเนาะแอดรัชนกไม่มานะคะแอดรัชนกมามาแอดมาหน่อยมามานะคะอันนี้เพิ่นเน้น13กับ17เนาะพี่น้องเนาะตำลาววันนี้วันที่ 1/7/65เนาะเอ้ย67เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทิศท่าตะโกวสันเด่นหากับเก่าเนาะ50 51 57 58 91 93 95และ97นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกว่าก็เจ้าอยากได้อันนั้นล่ะพี่น้องตามล่าวแล้วเนาะ10 70 50 73 71รูด0ว่าซั่นพี่น้องต่อไปเอา โทษเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะเด่น2 3 4เนาะจ้าถ้าเป็นเบิ้ลก็2 2 3 3 4 4ชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะพี่น้องว่าไปตามสูตรเอามาหน่อยมาพอดีพี่น้อง แอดมาหน่อยมาพอดีนะจ้าเอาพี่น้อง เอาอีกคลิปนึงเนาะค่ะเดี๋ยวยายไพ่จะเตรียมปากกาไว้นะคะเดี๋ยวยายไพ่จะบอกแนวทางแอดมาหน่อยเนาะ เอาอ่านแนวทางสูตรนี้จบนะคะพี่น้องอ่านสูตรนี้จบแนวทางยายไพ่จะบอกแอดมาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แอดมาหน่อยนะคะพี่น้องคะแอดมาหน่อยเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ เอาอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เอาแนวทางของคนบ้านนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นักคำนวณบ้านนอกก่อนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า607 608 609 619เนาะจ้ะมาเบิ่งแนวทางแอดมาหน่อยพี่น้องจ้ะแอดมาหน่อยแล้วว่าจังซี่เนาะ2โตนะคะจดเตรียมจดพี่น้องยายไพ่จะบอกตรงนี้เลยแนวทางของแอดมาหน่อยเนาะ27 28 29 37 38 39อันนี้คือ2โตมาได้บนราง3โตเพิ่นมี828 829และ839สำหรับแนวทางแอดมาหน่อยเนาะแอดให้ทวนอีกรอบนึงเนาะจ้ะพี่น้อง27 28 29 37 38และ39อันนี้คือแนวทางแอดมาหน่อยเนาะ3ตัว82 828 829และ839แนวทางแอดมาหน่อยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพื่อนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพื่อนได้เลยเนาะค่ะ
2 กระแส
ตรวจจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะ เอา อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเด่นหากับศูนย์แคปหน้าจอตามลาววันนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมลำชีเนาะพี่น้องเด่น7กับ1นะจ้าเพิ่นบอกว่าลาก7 1ยาวไปเลยว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะลาก7 1ยาวไปเลยแคปหน้าจอชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้องเด่น3กับ4เนาะจ้ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะเก่าเงินเก่าทองบอกว่าเด่น7กับเด่น8กับ9ฟัน9เนาะจ้ะเน้น9 5 5 9 9 4 4 9ตัวรองเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น0ฟัน0 0 2 0 6 0 8และ09 802 3ตัวตำราววันนี้เนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นใดเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะตำราวันนี้เด่น248เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นเต็มๆได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแต่จะเป็นแนวทางเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะแอดไนบอกว่ามื้อนี้ตำเล่า375อัดหนารูดหาจวดจัดไปเลยว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักคำหน่อยเด้อเด่น1 17และ18 178ว่าสั่นพี่น้องตำเล่าแอดบักคำหน่อยเนาะมาเบิ่งค่ะแอดฟินิกบอกว่ามื้อนี้เด่น9 9 7 9 5 9 4 1 9 5สำหรับตำเล่าแอดฟินิกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เด้ออันที่แรกว่าจะบ่เอา7ติดมานำล่ะสูตร2มี7ตัวเดียวพี่น้องสูตร2เด่น7แค่ตัวเดียวเนาะจ้ะสูตรแรกเด่น4กับ8สูตร2เด่น7ตัวเดียว แถม3ตัว5 6 8เนาะจ้ะ4 7 4 8 4 5และ77เนาะจ้ะชุดวินอยู่ที่4 5 6 8 6 7เนาะจ้ะลองเบิ่งตำเล่ายายไพ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมีเนาะแอดมีบอกว่ามื้อนี้เด่น7เนาะค่ะ73 74 77 34 374เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละออนเหนือเนาะละออนเหนือเพิ่นบอกว่าแนวทางนี้เด่นข้างเทิงว่าสั้น97 90 93 27 20 23เด่นบนเนาะดูเด่นข้างเทิงแล้วมาดูเด่นตามเล่าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นข้างล่างข้างเทิงคือกันได้พี่น้อง11 10 21และ20บนโอ้แนวทางล่างแต่ว่างวดที่แล้วขึ้นบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสายฟ้าเนาะแอดสายฟ้าบอกว่าเด่น1เนาะจ้าเน้น14 15และ18แคปหน้าจอพี่น้องยายไพ่มาสามมื้อนี้เนาะรอแนวทางบ่มาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เด่นอยู่ที่98และ96รูด9เนาะจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอ598จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะมักตัวใดพิจารณาอันนี้เป็นแนวทางแอดปูแอดปูบอกว่ามื้อนี้ตำเล่า4ยังอยู่เด้อว่าซั่นอุ้ยเด่นคือกันกับยายไพ่เลย48บ่พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะเพิ่นบอกว่าตำเล่าใส่พริก6เม็ดไปเลย2164ว่าซั่นเพิ่นว่า
เนี่ยทำอะไร
ต่อไปเลยจ้าแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่น0กับ8 0 0 5 7 0 5 8 0 5 0 0 0 2 0 5 0 6 0 8และ10เอ้ย18เนาะปิดท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้อง
จะมากี่โมง
เด่น3กับ4ตำราวันนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า37 38 39 47 48 49อุ้ยเด่นคือกันกับยายไพ่เลย2ตัวเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า